สี่คนสุดท้ายเหรอ เดี๋ยวนะ
อืม
จะบอก ช่างทำกระจก
ตั้นกูคือฟอนแมนเว้ย โอ้ยเลยโชละมุนแออัด เฮ้ยรถก็แว้น เฮ้ย ผมคือผู้เล่นสามแปดแปด ผมคือนาวิกโยธิน ตั้นอยู่ไหนอ่ะ เออใครใครใครพูดนะ เรากำลังวาร์ปไปที่สิ่งมหัศจรรย์ แห่ง Squid Game ต้อนรับผู้เล่นสู่ Squid Game X แล้วมันขึ้นอะไรเนี่ย โอ้ย นี่คือคนดูกระจก ไม่เสียงอะไร เลือกโหมดเกมเป็น red light green light แล้วก็แก่นน้ำตาล แล้วก็ อะไรซ่อนหา
ซ่อนซ่อน
แล้วก็กระโดดเชือกกระจก แล้วก็เกมปลาหมึก
สควิดเกม
เฮ้ย ไปที่เกมโฮกันเลย ถ่ายรูป แชะ มา ไปเลย เริ่มเกมแล้ว อุ้ย นิ่งไว้
นิ่งไว้
แคโฮเคยเล่นเกมนี้มาก่อน และเสียงไก่มาจาก เส้นทางแห่งความใฝ่ฝัน เอ้ย ไป เฮ้ย ผู้เล่นศูนย์ศูนย์สาม เราเป็นกันบูกันใช่ไหมตั้น
โอ้ไอแทโฮตัวปลอม
อุ้ยรีบรอดมานะพวกนาย รีบรอดมานะพวกนาย เฮ้ย คนทำกระจก คนทำกระจก
ขออภัยที่นะทุกคนตอนนี้ผมป่วยนะก็เลยไอหน่อยด้วย
เฮ้ย คนทำกระจก ไม่ คนทำกระจกอ้าวไม่ตาย
นะ ก็ที่คุณ
เฮ้ย คุณคืออ่ะ คุยเงินหนึ่งร้อยยี่สิบกูจะเอาไปทำอะไรได้
ไม่เล่นเว้ยไม่เล่นไม่เล่น
เฮ้ย เล่นต่อเล่นต่อเราต้องการเงิน
เออเล่นไม่ได้เออ
ต่อไปเกมแกะน้ำตาลเป็นเกมที่ผมเกลียดมากที่สุดใน Squid Game X มา เลือกเลือกทางไหนดี เอ่อยังไงดีวะตรงนี้ตรงไหนดี เอา
ว่า เล่นคนทำกระจกเว้ย
กูจะอยู่กับคนที่น้อยที่สุด ถ้ามีคนมาแจมกูแล้ว เขาจะเป็นคนที่พากูไปตาย เอ้ย กูจะเป็นคนที่พาเขาไปตายหรือเปล่า หรือว่าเขาจะพาผมไปตาย หรือผมจะพาเขาไปตาย เฮ้ย สามเหลี่ยม
วงกลม
สามเหลี่ยมเว้ย
ไอ้มึงจะเปิดกระจก
สามเหลี่ยมเว้ย โอเคครับ รู้แล้วครับ อีกนิดเดียว เย้
สวย
รอดแล้ว เอ้ย รีบๆ เฮ้ย เหมือนเห็นฟอนต์แมน
เฮ้ย เป็นกับกู
เฮ้ย เฮ้ย ฟอนต์แมนอยู่หรือเปล่า
ว่า
เอ้ย รีบๆดิพวกเศษสวะ ตายไปสิบเจ็ดคน เงินเพิ่มมาหนึ่งร้อยแปดสิบ เฮ้ย ตอนนี้สามร้อยแล้ว ตั้นถ้ามึง
ไม่เล่นนี่
ถ้ามึงรอดจากเกมนี้แล้วมึงจะเอาเงินไปทำอะไรวะ
ยัง เอาไปซื้อฟันแมน
ตอนนี้ก็ซื้อฟอนต์แมนได้นะ กูมีเงินอยู่ห้าหมื่นเอ้ยไม่ใช่
ไม่อยากเล่นเลย
เอ้ย อะไรวะน่ะ จราจรเหรอ อ๋อไม่ใช่ ไอ้จราจรขอผมผมขอไม่ไม่อยู่ในการแข่งจราจรแล้วกัน ไม่ โอ้ย ตาย ห้าร้อยสี่สิบเก้าเพชรไอ้ห้าร้อยสี่สิบเก้าเหรียญไม่เอา ตั้นอยู่ไหน
ลาด ลาด ลาด
แล้วทำไม มัน teleport ให้กู โอ้ fuck
เอาใหม่ เอาใหม่
โอเคมาเอาใหม่แล้วทุกคน ไป ผู้เล่นสามหกสามทำความสะอาดอะไร
ไอ้ หมายเลขกู ดูหมายเลขกู
อะไร เอ้ย ศูนย์ศูนย์หนึ่งเหรอ
เดี๋ยวว่าคุณจะได้เป็นคนทำกระจกนะ
โอ้ย เอ้ย
เรียวโอเค
ตั้นมึงได้เป็นคนทำกระจกเหรอวะ อ๋อไม่ใช่
ไปสิ จับเราอีกแล้วจ้า
ใครเป็นไรวะ ไปที่ประตูเพื่อถ่ายรูป ไปเลยไปเลยไปเลย เรียนไรกินไรอีกแล้ว ไอ้เหี้ยกูตาย
ฮะ
กูตาย
โอ้โหกูอุตส่าห์ได้เป็นศูนย์ศูนย์หนึ่ง
กูมองมึงได้เว้ยแต่ตอนนี้กูมองมึงได้กูกดยกเลิกการเล่นต่อละ
โอ้โห
ตั้นสู้ๆนะ
กูต้องรอด
สู้ๆศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทุกคนเห็นไอ้ตั้นไหม ทุกคนก็น่าจะเห็นแหละเพราะว่าผมมองมันอยู่ ไปเลยตั้น ผ่านแล้ว เย้
กระโดดเข้าจริง
สิบคนถูกกำจัดเงินเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ว้าวว้าวว้าว ไอ้เหี้ยมีฟอนต์แมนลงมาเล่นเองด้วย
ๆฮะ
กูเห็นกูไปมองคนอื่นแล้วกูเจอฟอนต์แมนไอ้เหี้ย
โอ้ยมันเป็นนอนมันเป็นเกม
ใครที่เกมโฮเลยไททัน
ไอ้กูเชื่อมั่นในคนทำกระจกดีกว่าดีกว่า
<laughs> ตั้นอยู่ไหน ไอ้เหี้ยฟอนต์แมนไอ้สัตว์
สามเหลี่ยมไอ้นั่งก็ได้ไอ้นั่งก็ได้ลบเดียวอะ
ไอ้เหี้ยคนทำกระจกได้ล่มเหรอ อ่ะ ดิ่งไปแล้ว
รอดคนแรกเนี่ย
ตั้นได้เลยอ่ะตั้นได้เลยอ่ะ
ได้สามเหลี่ยม
ว้าวดวงดีมากเลย โอ้ยไอเถอะเนาะ เงินเพิ่มมาหนึ่งร้อยยี่สองร้อยยี่สิบแล้วเหลือยี่สิบหกเหรียญ
แล้วมันมีคนมาบอกอีกว่า สามสองสามหกห้าโง่ไม่ด่ากันไปกันมาอ่ะ
เอ้ยเล่นต่อเหรอวะ ไปเกมต่อไปคือเกมซ่อนหาหรือเปล่า หรือว่ามันคือม้าหมุน ซ่อนหา
สีแดง
และนี่คือเกมซ่อนหา
ขอสีแดง สีแดงสีแดง แดงสีแดงสีแดง
ตั้นได้สีอะไรอ่ะ
กำลังสุ่ม ได้สีน้ำเงิน
และนี่คือ ห้อง
ไอ้มันได้สี
การเวลา อะไรนะ
ไอ้คนที่มันส่งมันมันได้สีแดงด้วย
ไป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  มันมีมึงเป็นมึงได้เป็นป้าไอ้นี่เปล่าตอนที่ได้เป็นป้ามาดูเปล่า
แล้วไอ้เหี้ยกูกลับไปเปิดไปเอง
พูดอะไรวะ
กูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้น
มึงเป็นป้าหมอดูเปล่า หรือว่ามึงจะเป็นป้าดูหมอ
แค้นแค้นไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ใช่
แค้นกูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้นแล้วกูมีแบบนี้กูแค้น
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
โซ่โซ่โซ่
ซ่อนให้ไว้อย่าให้เห็นมาเส้นผมเธอ
ไอ้ชอน ไอ้ฟอนแล้วฟอนเมนเกี่ยวอะไรอ่ะ
กูไม่รู้ ซ่อนซ่อนซ่อนให้ไว้ อย่าให้เห็นแม้ไม่ร้องดีกว่าเดี๋ยวติด เดี๋ยวติดลิข
ไหน จะได้กุญแจเลย
โอ้โห บิสลาบิซีบิซิมบิลีโอโฮฮา ตันโซโซตันโซตายตันไว้ลายขี่มีฮอกชนตู้
ไว้ กระจกเลย เนี่ยกูร่วงโอ๊ย
ตายไหม
ไม่ตาย
อ้าว เฮ้ยผู้เล่นสิบหกตายตั้นมึงฆ่าใครได้สักคนยังเนี่ย
ได้แล้วได้เลย
ตบสี่เอ้ยชื่อสองสามสาม พระเจ้า ตอนนี้ตั้นเขากำลังปลดล็อกทางออก ทางออก
ไปออกเลยแล้ว กูแทงแม่งเลยเนี่ย
ยังเดินโดนฟอนแมนยิงน่ะ
เปิดได้แล้วอ่ะ ออกไม่ได้อ่ะ
แตงเป็นคนสอนอ่ะ
เดี๋ยวกูแทงเลยเนี่ย
เอ้ยเหลือเวลา สิบห้าวิแล้ว
โดนกูแน่เนี่ยมัน
วัยรุ่นเบากาว
โดนกู กูรักมาอยู่
หกห้าสี่สามสองหนึ่ง หมดเวลาเต็ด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 หมดเวลาแล้วกลับห้องได้แล้ว สิบห้าคนถูกกำจัดตาย รางวัลเงินสดเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยหกสิบ เฮ้ยสามร้อยแปดสิบแล้ว เฮ้ยทุกคน อย่าเล่นต่อเลยนะ ตั้นอยู่ไหน
แล้วฟอนต์แมนมันเป็นอะไรวะมันจริงๆกับกูเนี่ย
อ่าไอ้เหี้ยตีกันแล้วตีกันแล้วตั้นขอให้รอดนะเว้ยรอบที่แล้วกูตายเพราะเกมนี้แหละ
มันจะต่อยกู
ต่อไปก็จะลาจนใช่ไหม
มันแค้นกูมันแค้นกูมันแค้นกูไอ้พวกนี้มันแค้นกู
ทำไมมึงพูดอะไรก็ไม่รู้
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อยาก กูรู้ความจริงแล้วนะ
อะไร
มึงต้องตายด้วยฝีมือกูเท่านั้น
อะไรนะ
มึงจะตายด้วยฝีมือกูเท่านั้นไอ้อาร์ตไอ้คนทรยศ
อะไรวะ
ไอ้คนทรยศ ต้องโดนกูฆ่า
อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
ช่างแม่งเถอะ
เบียวเบียวล้ำเส้นเหรอไอสัตว์
กูรู้แล้วว่ามึงเป็นผู้คุม
ที่จริงอ่ะกูคือกูไอ้นี่เว้ยกูไปรับสิทธิ์เป็นผู้คุมสามเหลี่ยม โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยรีบๆหน่อยดิรีบๆมาดิพวกกระจอก หนึ่งศูนย์หมดเวลา เหี้ย
เอ้ย
เหี้ย
กูตาย กูเข้ามาเป็นคนสุดท้ายเหรอเนี่ย
มึงก็แย่
ยู
แย่หัวแล้วกัน
กูตายเป็นกีฮุนเว้ย
จะอุ้มลูกเหรอ
เดี๋ยวแล้วสองสองสองไป สองสองสองปะ
อะไรนะ ไอ
โอเคเป็นคนที่แปด ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่
แล้วก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ไป โอ้พระเจ้า ขอให้สู้ๆกาดสีชมพูคนนี้จะขอให้ไททันรอด โอ้ยเฮียเห็นแล้ว
ตอนนี้กูอาจจะไม่รอดก็ได้
ตั้นมึงแล้วสู้ๆเฮ้ย ตั้น ชนะ
ชิกูรอด
เย้ กูมองมึงจาก ไอเนี่ย
ต้องทำไง
กูมองมึงจากด้านบน มึงเห็นกูไหมกูอยู่ข้างล่างอ่ะ
ตอนนี้มันเหลือกันอยู่แค่ สี่คนสุดท้ายเหรอเดี๋ยวนะ
อืม
จะบอก ช่างทำกระจก
ตั้นกูคือฟอนต์แมนเว้ยและกูก็จะบอกทางออกทั้งหมดให้มึงเอง ในเกมกระจก
โอเค เล่นต่อเล่นต่อ
กูรู้ทางทุกอย่างในด่านกระจก เดี๋ยวกูจะติ๊กไว้ให้แล้วกัน กูจะบอกแค่ว่ามันคือซ้ายทั้งหมดแล้วกัน
Thank you เพื่อนเลย
เพื่อนเลิฟเป็นฟอนต์แมน
แต่กูจะเนียนไว้ก่อนแล้วกัน
เออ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 
มึงจะเอาซ้ายหมดหรือขวาหมด
เอาซ้ายหมด
ได้ ซ้ายหมดใช่ปะ
ไม่ ซ้ายอันซ้ายก็คือไม่ดีเว้ย
โอเคงั้นขวาหมด ใช่ปะ
น่านะเออนะเออนะเออ
สรุปซ้ายหรือขวาวะไอ้เหี้ย
ขวาขวาขวา ขวาทุกหมวดขวาทุกอันเลย ปรับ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 ไอ้เหี้ยมึงเหมือนผู้เล่นคนนั้นอะ อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย
มึงต้องตายเว้ย
สอง สองคนสุดท้าย สองคนสุดท้าย มึงต้องผลักมันออกให้ได้ตั้น เล่นต่อเล่นต่อ <laughs> และมาอยู่ในเกมปลาหมึกเกมสุดท้าย
ไป ความโดด
ออกไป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 ตั้นผลักมันเลย
มึงผลักได้เหรอผลักไม่ได้
ไม่มันมึงต้องต่อยมันต้องน่าจะต่อยออกมันออกจากเส้น เฮ้ยฝนตกด้วย เอามัน
มึงต้องออกไป
ผลักมันออกเลย
ไป
เย้ คุณคือผู้ชนะ Squid Game ตั้น
มันจะกลับมาเพื่อหยุดเกมนี้ ฮะ
ฮะฮะ ฮะ
เกมจบแล้ว มันบอกว่าไม่มีใครโดนกำจัด
อ้าว ตั้นคุณคือผู้ชนะ
คือคือคุณชนะ
คุณคือผู้ชนะ Squid Game ผู้เล่นศูนย์ศูนย์หนึ่ง
มีตังหนึ่งพันแล้ว
โอเคทุกคนอยากให้พวกเรามาอัดต่อหรือเปล่า ถ้าอัดต่อก็ฝากกดไลค์ให้ถึงสิบไลค์ด้วย อ่ะ ขอไม่เยอะ บ๊ายบาย จิบมั่ว